นี่ค่ะ วันนี้วันที่ 28 กรกฎาคมนะคะ 2564 นี่ค่ะ ให้น้องชายสุดหล่อมาช่วยทาสีเสา นี่ค่ะ โอ้โห เสาบ้านสวนทรงรัก แล้วก็ติดไฟให้ใหม่ค่ะ พอดีไฟไม่ติด ไฟหน้าบ้านนะคะ นี่ค่ะ ฝีมือช่างใหญ่เลยนะนี่
ตัวใหญ่
<laughs> ช่างใหญ่ด้วยตัวใหญ่ด้วย <laughs> เฮ้ยแต่เดี๋ยวนี้เขาหุ่นดีแล้วเขาไม่ใหญ่มากกำลังหล่อเขากำลังหล่ออ๋ออันนี้ทาเสร็จแล้วรอบเดียวแล้วเนาะโอเค นี่ต้องทาเสาคู่ด้วยสงสารเดี๋ยวเขาไม่สวย นี่ค่ะ โอเคนี่ค่ะ ประตูเขาเรียกประตูอะไรนะรีโมทคอนโทรลใช่ไหมอัตโนมัติ นี่ค่ะกล่องเขาเล็กๆ น่ารักมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เล็กๆเอง เปิดปิดได้สบายมากเลย ระยะทางเป็น100 เมตรเลยนะ เกือบ100 เมตรอะเปิดได้เลยอะโอเค เดี๋ยวให้ชมตอนเสร็จนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ น้องชายคนเก่งกับน้องชายอีกคนนึงค่ะ ช่วยกันทำอะไรเอ่ยมานามู explain what น้องแอมดู
Ew.
Speak in French please and go เนี่ยน้องแอม come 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 come
Belgian flag.
โอเค you go ที่นู่น darling stay
T. T. T.
and explain please ว้าว
Oui.
สวยมาก สวยไหมคะ Hello
Hello.
explain please you ลืมภาษาฝรั่งเศสแล้วเหรอ
ลืมครับ
นั่นไง เวอร์เวอร์ลืมภาษาฝรั่งเศส
Voilà,
นี่ค่ะ
M
เรามี ไอเดีย
est en train de peindre le drapeau belge.
อ่ะฮะ
Belgian flag.
and show Thailand ด้วยธงชาติไทย
Belgium.
มานี่ค่ะ มาโชว์ธงชาติไทย โอ้โห สวยมาก
สวยมากมาก
ว้าว ฝีมือสุดยอด ว้าว นี่แหละบ้านสวนทรงรักมีอะไรให้เล่นได้ทุกวันค่ะ เสร็จจากตรงนั้นก็มาตรงนี้ โอ้โหสุดยอด
วางไม่เป็นเลย
อะไรนะ
วางไม่ได้ต้องหาอะไรทำ
ใช่ว่างไม่ได้จริง ๆ ค่ะ คนมันชอบทำอ่ะ แล้วก็นี่ไง ขอบคุณพระเจ้าน้องก็เก่งมากๆเลย ช่วยกันจนได้นี่เห็นไหม ตอนแรกกะให้ทาแค่สีเสาบ้านนะ พอทาไปทามามันเกิดไอเดียขึ้นมาปิ้ง ปิ้งไอเดียเลยอะ่ะ แล้วน้องแอมก็มีสีดำพอดี น้องแอม have the noir ใช่ไหม in French noir color noir มีภาษามีสีดำพอดี and then I order สีเหลืองกับสีแดง ว้าวสวยมากเลยอ่ะ สวยจริงค่ะ สวยจริงนะเนี่ยสวยที่ฝีมือหรือสวยที่สีคะ
มันอยู่ที่คนขีดเส้นครับ
นั่นไงนี่คนขีดเส้นอยู่นี่ <laughs> ถูกต้องไหมคะ <laughs> สรุปคือสวยจริงๆเลยโอ้โห อันนี้ธงชาติเบลเยียมนะคะสาวบ้านสวนทรงรักค่ะ อันนี้ก็เป็นธงชาติ
ฝั่งนี้ไทยฝั่งนี้ไทย
โอ้ทางนี้ไทยขอโทษ หลงซะแล้ว หลงค่ะอันนี้ไทยค่ะอันนี้ไทยขอโทษค่ะอันนี้ธงชาติไทยของเราค่ะ ส่วนอันนี้ธงชาติเบลเยียมค่ะ แล้วก็นี่ค่ะธงชาติไทยธงชาติเบลเยียมปลิวไสวเลยค่ะ ว้าวสุดยอดสวย คุณ darling stay and you do that มานามู กัมซา yes โอเคเยี่ยม good job อ่าเลยโอเคขอบคุณค่ะ นี่ค่ะน้องแอมทำงานต่อเนื่องแล้วค่ะ
เองมาไปพอกัน
ว้าวสวยงามค่ะ ทำงานต่อเนื่องแล้วนะคะนี่ ติดป้ายบ้านสวนทรงรักด้วย
เล่นปรับสิ โอ้นี่เล่นปรับเหรอ
<laughs> เออ ไม่ยอมบอกดีนะไม่หลุดโอ้โหสวยจ้ะ ฝีมือสองคนสองหนุ่มสองมุมนี่ ว้าวสวยมากเลยค่ะ นี่แหละเยี่ยม ฝีมือสุดยอดนี่ค่ะธงชาติอยู่อย่างสูงเลยทีเนี้ย แต่เวลาหลุดลุ่ยเมื่อไหร่ช่างก็ต้องมาทำให้ใหม่เด้อ พี่ยังปีนไม่ได้หรอก <laughs> โอเคสวยงามมากค่ะ วันนี้วันที่ 28 นะคะเดือนกรกฎาคม 2564 ค่ะ เป็นวันดีที่สุดเลยนะเนี่ยวันนี้ ว้าวแต่จริงๆก็ดีทุกวันนะคะแต่วันนี้เป็นวันพิเศษ ว้าว สวยมากๆเลย โอเค นี่ค่ะพาชมต่อเนื่องค่ะ บ้านสวนหลังน้อยเหมือนที่ว่าแหละมีของเล่นหลากหลายเยอะแยะมากมาย เรามีช่างประจำตัวจะไปยากอะไรจะไปกลัวอะไรนี่เห็นไหมคะ ตอนนี้ก็ทาบันไดนะคะนี่ค่ะ ว้าว สวยมากๆเลย โอเคเดี๋ยวเสร็จแล้วให้ชมนะคะ นี่ค่ะพาชมอีกมุมหนึ่งนะคะ ตอนนี้น้องชายกำลังทาสี ประตูทาสีบันไดกระท่อมน้อยค่ะ นี่ค่ะโอเค สวยงามมากเลยเดี๋ยวทาเสร็จแล้วให้ดูให้ชมใหม่นะคะว่าสวยแค่ไหน โอเคค่ะขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ฝีมือคุณน้องชาย นี่ค่ะ ประตู เอ้ยไม่ใช่ประตู โอ้ยพูดผิดอีกแล้ว บันไดบ้านกระท่อมน้อยค่ะ สีแดงสดใสค่ะ <laughs> กลายเป็นสีแดงอย่างสวยงามเลยอ่ะ นี่ค่ะ ฝีมือค่ะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะคะ รับทำบ้านรับทำทุกอย่างเลยค่ะ โอ้โห ดูสิบันไดเสร็จแล้วค่ะ นี่บันไดน้อยอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห รอบเดียวใช่ไหมลูก น้องแอม
เท่าเดียวพอมันขึ้นจน
เออพี่เนี้ยก็ว่ารอบเดียวก็โอเคแล้วแหละ
ขึ้นแล้ว
อ๋อ สวยค่ะนี่ แล้วเท้าเนี่ย5 นิ้วเนี่ยมันเป็นไรไหมล่ะยังเป็นรอยอยู่เนี่ย
เช็ดเดี๋ยวมันก็เช็ดได้
จริงเหรอ อ๋อ โอเค เช็ดได้ใช่ไหม โอเค
มันรอยเหมือนจิ้งจก
อ่าฮะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เหลือแต่ไฟอย่างเดียวตอนนี้ เหลือพลังแสงอาทิตย์หนึ่งอย่าง โอ้โหสวยงาม
แห้งแล้วเนี่ยมันเดินได้แล้วเนี่ย
กระท่อมน้อยค่ะ
ลงได้แล้ว
ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะคะ น้องแอมค่ะ ช่างแอมค่ะ
โอ้จบอ่ะนะ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามชมค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ ไหนช่างโชว์หน้าตาหล่อๆหน่อยซิสองคนเนี่ย เย้ ฝีมือ
มีแต่พ่อไม้ทั้งนั้นเลย
เย้ โอเค สาวใดสนใจก็ติดต่อได้ค่ะ <laughs> โอเค
พ่อไม้ทั้งนั้นเลย
ดีมาก เดี๋ยวสาวๆสนใจติดต่อได้นะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ